สวัสดีจ้าลูกๆวันนี้มากับครัวคุณวิรัตน์นี่มีทอดมันอกไก่กับน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันนะ วันนี้อร่อยทีเด็ด ไปดูกันเลยว่าวิธีทำทำกันอย่างไร ไป เอาละลูกๆอันนี้ก็เป็นอกไก่นะพ่อสับไปแล้ว ไม่ใช่สับหั่นไว้เป็นชิ้นๆนี่ วันนี้จะเอามาปั่นใส่พริกแกงใส่อันนี้แป้งมันนะลูกแป้งมันสำปะหลัง ใส่ตามนี้เลยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม นี่ พริกแกงก็ซื้อเอาตามตลาดอันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะลูกน้ำเชื่อมดอกหญ้าหวานอย่าใส่มากนะแล้วก็เกลือเล็กน้อย น้ำปลา เอาละปิดฝา ปั่นให้ละเอียดเลยนะจ๊ะลูกๆจ๋า ง่ายเมนู นี้โอ้พูดผิดพูดถูกปั่นเลยเอาเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อเอาละเอียดประมาณนี้นะลูกนี่ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมอย่างอื่นนี่ใส่ ใบมะกรูดซอยลงไป ตามด้วย ถั่วฝักยาวหั่นเป็นแบบนี้เลยนะลูก หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเอาละเนี่ยคลุกไปแบบนี้เลยง่ายๆ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะลูกๆนี่ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว โอ้โหเปลี่ยนอุปกรณ์หน่อย ตะกี้มันบดไม่ดี <laughs> เอาละเอาละ นี่ อันนี้อกไก่นะเนี่ย ก็จะได้แบบนี้เลยนะ ใส่น้ำมันลงไปเลย เดี๋ยวเราจะทอดกันนะไฟกลางๆค่อนข้างไปทางอ่อนนะลูก ปั้นเป็นแบบลักษณะอย่างนี้เลยหรือใครจะแบบไหนก็ได้ พอก็ทอดลงไปเลย เมนูนี้เด็ดนะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นใช้ปลาก็ได้เนื้อปลาเนื้อ หรือจะเป็นผักอย่างเงี้ยก็ได้ นี่ ได้แล้วเห็นไหมสีสันสวยงาม กินคู่กับน้ำจิ้ม รับรองอร่อย เอาละเดี๋ยวตักขึ้นไป สะเด็ดน้ำมันก่อนนะสีประมาณนี้เลยนะลูก นี่ทอดไปเลยทอดไปให้หมดเลย วันนี้เราจะทานทอดมันอกไก่กัน สีสันสวยงาม นี่ ก็ระวังนิ้วระวังมือกันด้วยนะลูก น้ำมันกระเด็นใส่ เอาละเราก็พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ ง่ายไหมง่ายไหม ใครทำตามไม่ได้ตีตายเลย เอาละมาดูในส่วนของผสมน้ำจิ้ม น้ำส้มสายชู บวกกับน้ำเชื่อม เกลือนิดหน่อย คนให้ละลายเท่ากันเลยนะ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวพ่อจะลงไว้ใต้คลิปนะ ก็ไปดูกันได้นะ เอาละนี่ แตงกวา หั่นไปเลย พริก ใส่ลงไป หอมหัวแดง โรยด้วยใบตั้งโอนะลูก เอาละนี่จัดจานสวยงามน่ารับประทาน อย่าลืมนะลูกกดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ ถ้ามีเมนูเด็ดๆเดี๋ยวพ่อจะมาทำให้ดูนะจ๊ะ วันนี้ขอไปหม่ำข้าวก่อนแล้วกันโอ้ย หิวโว้ยหิวโว้ยไปละจ้า